เรื่องแค่นี้จริงอยู่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ตั้งไว้ แต่บัดเดี๋ยวนี้เสด็จพี่ เป็นถึงจอมราชากษัตริย์ ซึ่งผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน แก้มันก็ได้พระเจ้าค่ะ แต่ครั้งนี้ ก็กระหม่อม ยอมทำตามเสด็จพี่ไม่ได้
ไม่เป็นไรเพคะ ไม่แต่งก็ไม่แต่งก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นอะไร แต่จำไว้นะเพคะ สัญญามั่นหมายกันตั้งแต่ยังเยาชนสา ว่าจะมีการอภิเษก เป็นองค์กษัตริย์ ตรัสแล้วก็ย่อมไม่คืนคำ ถมน้ำลายลงดิน หรือเจ้าพี่จะเก็บไปกลืนกินหม่อมฉันก็ไม่ว่านะเพคะ
เจ้าเห็นไหม ให้เขามาประนามพี่อย่างนั้นเหรอ พี่เป็นกษัตริย์ ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำ ไม่ว่าเจ้าจะคิดอะไร หรือจะทำอะไร นี่เป็นคำสั่งของพี่ เจ้าต้องแต่งงานกับจอมสุราง
ก็ได้
แล้วองค์หญิงของหม่อมฉันล่ะ
ก็ได้พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ให้ความเป็นธรรมด้วย
ตั้งแต่เล็กจนโต ก้าวกระหม่อม ไม่เคยขัดบัญชาเสด็จพี่อยู่แล้ว แม้แต่ครั้งเดียว ครั้งนี้ ก้าวกระหม่อมวอนขอเสด็จพี่ ให้เห็นแก่ก้าวกระหม่อม เสด็จพี่ก็ไม่ฟัง ใช้กฎ มนเทียนบาน ประเพณีเก่าแก่มาผูกมัดเกล้ากระหม่อม กับจอมสุราง ก็ได้ จอมสุราง ฉันจะแต่งงานกับเธอก็ได้ แต่ฉัน จะไม่ทอดทิ้ง ผู้หญิง ที่ข้านั้นรัก หมดหัวใจ นามว่าเกวริน ถ้าเจ้า ทนได้ที่จะต้อง อยู่กันสามคนสองผัวเมีย เรา ก็จะแต่งกับเจ้า
เจ้าพี่
ไปเถอะจ้ะ
เจ้าพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพคะ กลับมาก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่อง
อมรวิชัย อมรวิชัย
เจ้าพี่ ไม่ได้นะเพคะ หม่อมฉันเป็นถึงพระผู้มั่น จะให้หม่อมฉันเป็นเมียรองไม่ได้นะเพคะหม่อมฉันทำไม่ได้
เอาละเอาละไหนๆมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เธอรักเขาไหมล่ะ ถ้าเธอรักเธอก็ต้องทน พี่ให้โอกาสเจ้าและเจ้าฟังพี่ไว้นะ สะใภ้ของพี่ จะมีแค่เจ้า จอมสุรางคนเดียว คนอื่นพี่จะไม่รับเป็นเด็ดขาด เจ้าจะทำอะไรเพื่อความสุขส่วนตัวหรือจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีความสุข เจ้าทำได้พี่อนุญาต พี่จะทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ก็แล้วกัน
ทำอะไรก็ได้ที่ให้ฉันจอมสุรางมีความสุข วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอก วันนี้ฉันจะยอมให้แกไปก่อน แต่จำเอาไว้เถิดนางเกวริน สักวันหนึ่งแกกับฉันต้องเห็นดีกันแน่
เจ็บใจนักเชียว ไอ้สกลบวร ใช้ให้กูนะออกไปรบ เรื่องอะไร ไอ้ขุนธนงผู้นี้จะยอมโง่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงตายในสนามรบ ไอ้งานดีๆให้คนอื่นทำหมด ส่วนงานเสี่ยงตายนะให้กูเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง ถ้ามีโอกาส ประเหมาะเคาะดีเมื่อไหร่ บ้านเมืองต้องลุกเป็นไฟเพราะฝีมือกูขุนธนง
บ่นอะไรกันนั้นหรือขุนธนง
ถวายพระคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
เจริญสุขเถิด
วันนี้พระองค์ท่านเสด็จมา ที่บ้านพักของเก้าหม่อมชั้นแสดงว่าจะต้องมีเรื่องอะไรอย่างแน่นอน มีเรื่องอะไรใช้เก้าหม่อมชั้นหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เรามีเรื่อง จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยาก แต่ถ้างานนี้สำเร็จ รับรองว่าท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ขอให้บอกไอ้ขุนธนงผู้นี้งานคดงานโกงและเก้าหม่อมชั้นถนัดจะให้เปลี่ยนเงินในบัญชีในค้องท้องพระคลังเก้าหม่อมชั้นก็ทำได้ องค์หญิง ขอให้องค์หญิงนะเอ่ยปากบอกมาเถอะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้ารับปากแล้ว ว่าสิ่งที่ข้าต้องการเจ้าจะทำให้ สิ่งที่ข้าต้องการจะให้ไปทำ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพียงจะให้เจ้า ไปลอบปลงพระชนสกลบวรก็เท่านั้นเอง
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ ข้าเจ้านะพระเจ้าค่ะ มันจะเสี่ยงไปหน่อยไหมพระเจ้าค่ะ
เจ้าว่าเสี่ยงมันก็เสี่ยงแต่เจ้าลองคิดให้ดี ถ้างานนี้เจ้าทำสำเร็จ สิ่งที่ข้าพึงปรารถนา ข้าก็จะได้ และเจ้าก็เปรียบเสมือนมือขวาของข้า แล้วมีสิ่งใดเล่า ที่เจ้าต้องการ แล้วข้าจะให้เจ้าไม่ได้ จะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ เจ้าต้องการสิ่งใด สวรรค์บันดาลให้เจ้าไม่ได้ แต่ข้า สี จอมสุราง บันดาลให้เจ้าได้ทุกอย่าง
ถ้าจริงอย่างที่ฟ้าหญิงพูดมา ก้าวหม่อมฉันก็จะทำงานนี้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะพระเจ้าค่ะ
แต่ไม่ใช่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าพลาด หมายความว่าเจ้า ถูกออกจากราชการ หนักสุด ก็โดนประหารชีวิต แต่ถ้าสำเร็จ ฆ่าพระองค์ท่านได้ จะโยนความผิด ให้กับเกวรินมันเป็นผู้ต้องหาเข้าใจไหม
ในเมื่อเป็นความต้องการของฟ้าหญิง เหตุไฉนใหญ่เล่าก้าวหม่อมฉันไอ้ขุนธนงผู้นี้จะทำไม่ได้ ก้าวหม่อมฉันรับอาสางานนี้เองพระเจ้าค่ะ
เป็นอันว่าฉันดูคนไม่ผิด แล้วฉันจอมสุราง จะรอดูความสำเร็จจากท่านขุนธนง
แผนการได้มาในข้า ผู้มี ไอ้คุณวันนี้รวยแน่ มันคิดโต้ตอบ มันต้องมอบกระแต วันนี้ต้องแย่ง ยกใหญ่ ผู้คนจะเศร้า หรือว่าเจ้าจะสวย แต่ไอ้คุณ นี่จะรวยนะบันไล วันนี้เป็นวันของกู ใช้กูดีนัก วันนี้มึงกับกูเห็นดีกัน สกลบวร วันนี้เป็นวันตายของมึง ลุกล้ำเข้าเขตเป็นเพชฌฆาต นิมัจจุราชมาแรง จะขอตัดคู่ ไม่มัวยืนแข่ง เมื่อมา ถึงแหล่งถลำ เมื่อกูขยับ มึงจะต้องยับต้องเยิน พร้อมกับรับเงินก้อนงาม ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ นี่เป็นของฝันจากเกวลิน
เสด็จพี่ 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 เสด็จพี่
ตายแล้ว
เสด็จพี่
เจ้าพี่เพคะ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เจ้าพี่ ใครทำเนี่ยายแล้วเลือดไหลเต็มเลย
เสด็จพี่ใจเย็นๆก่อนพี่เจ้าค่ะ เฮ้ยตามหมอหลวงด่วน เสด็จพี่
เร็วๆสิอะไรด้วย
เสด็จพี่ทำใจดีๆพระเจ้าค่ะ ต้องมาหมดอยู่นี่แล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ใครทำร้ายเสด็จพี่
ปกครองดินแดน
เสด็จพี่
แก้แค้นให้ด้วย
เจ้าพี่
โอ้
เสด็จพี่ใจเย็นๆ
เลือดเต็มเลยเพคะ
หมอหลวง
ที่นี้ต้องสวยตักใส
อยู่ไหน เสด็จพี่
จงเล่ม ตัดหัว จับตัวไม้
มันเป็นใครไม่ได้
โอ้ย
ใจเย็นๆพระเสด็จพี่
เจ้าพี่หายใจลึกๆเพคะหายใจลึกๆไหวอะไรนะ
เสด็จพี่ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
จงเล่งตัดหัว จับตัวไม้ แล้วยัดมันใส่ ลงหาม วิญญาณต้องหล่น
เสด็จพี่
ไม่พ้นนรก
ทำใจดีๆ
ฆ่ามัน ให้ตก ใต้ตาม
เสด็จพี่
น้องพี่
พระเจ้าข้าเสด็จพี่
คนที่สั่งฆ่าพี่
มันเป็นใครพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
มันก็คือ
เสด็จพี่ คือใครพระเจ้าค่ะ
องค์ท่าน
เกวลิน
เกวลิน
ว้าย
เสด็จพี่
เจ้าพี่ ตายแล้วเจ้าพี่ตายแล้วเจ้าพี่ตายแล้วจริงๆด้วยว้ายน่ากลัว
เสด็จพี่
น่ากลัวที่สุดเลยไหมคะ
พี่ปัดซบ
ตายแล้วคุณหญิง หญิงไหมคะ มันเป็นความจริงนะเพคะ มันเป็นพยานได้
ใจหล่อนช่างเลวนักเกวดิน พระได้ รู้สิ้น ก็สาย นางเมียหัว ตัวอันตราย สร้างเรื่องโหดร้ายรุมร่ำแจ้งจัดชัดเจน ได้เห็นแก่ใจ ถ้าไม่ ชอบใคร ก็ฆ่า องค์เจ้า ชีวิต ยังคิด ภาวะ พระไทย กังขา คันคาม ดูช่างโสภา หน้า สัมผัส แต่ใจ เหมือนสัตว์ ต่ำตาม
จริงนะเพคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้เนี่ย
ถูกเขา ไปสี เป็นที่เสื่อมเสีย ผัวเคยถามเมียบ้างไหม มีแต่ด่าสาด ตวาใส โดยที่ ไม่ทายไม่ทำไม่ได้จะเท หรือแม่ จะเทียง แต่ผัว นั้นเพียงผิวเผิ
อย่าแก้ตัว
น เธอทนจอมพงไม่หลงเพลินหรือคิด ล่วงเกิน วางกรรม จึงปราศัย ด้วยใจเศร้าๆว่าเมียถูกเขา ใส่ควา
ถูกเขาใส่ความเหรอ
ม
ตายแล้ว
เจ้าพี่
เป็นอะไรหรือเปล่าไหมคะ
ฉันไม่ได้ทำได้โปรดเธอฟังหม่อมฉันบ้าง
เธอจะให้ฉันฟังเธอ เธอมีอะไรจะพูด หลักฐานอยู่เต็มตา ก่อนพระเชษฐา จะสวรรคต ฉันชี้ ไอ้บุคคลที่มัน เป็นคนต้นคิด ให้มารอบทำร้าย เสด็จพี่ ไอ้ขวย
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่งกู ศพเสด็จพี่ของกู
พระเจ้าค่ะ
สู่หอธรรมสังเวช ทำให้สมพระเกียรติ
ไม่เป็นความจริงใช่ไหมเพคะ
ได้โปรดเธอฟังเมียเถอะนะ
ปล่อยฉันเถอะ ยามแรกที่ฉันรู้จัก เธอทั้งสวยงดงาม คิดว่าเธอคงดี ที่ไหนได้ โบราณเขาเอ่ยไว้ว่า คนเรา ดูหน้า แต่ไม่รู้ใจ เห็นหน้าเธอใสๆแต่หัวใจเธอมันดำเหลือเกิน ต้นสายปลายเหตุ ทำไมเธอถึงฆ่าเสด็จพี่ของเรา
ได้โปรดเธอฟังหม่อมฉันบ้าง ถึงแม้ว่าจะต่างวงศา แต่หม่อมฉันก็ไม่เคยมีเจตนาร้ายต่อพระเชษฐาเลย เพราะพระเชษฐา จะเปรียบไปแล้วก็เหมือนพี่ผัวหม่อมฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้ ทุกคนก็รู้เห็นอยู่ ว่านับตั้งแต่เธอก้าวมาในผืนแผ่นดิน เจ้าพี่ทำให้หล่อนรู้ ให้คนอื่นรู้อย่างออกหน้าออกตา ว่าพึงปรารถนาเพียงแต่ฉันจอมสุรางคนเดียวที่จะเป็นน้องสะใภ้
เป็นความจริงใช่ไหมเพคะ
แต่สำหรับกับเธอ เจ้าพี่ไม่ได้ปรารถนาสักนิด นี่แสดงว่านางคงแค้นใจ ที่เจ้าพี่ไม่รัก ไม่เมตตา ก็เลยคิดว่าหากมีเจ้าพี่อยู่ นางก็ไม่อาจขึ้นเป็นเมียหนึ่ง ไม่อาจที่จะเป็นใหญ่ในผืนแผ่นดินนี้ได้ นี่คงจะเป็นความแค้นส่วนตัว ก็เลยถึงขนาด จ้างวานฆ่าพระเจ้าพี่
ใช่สิ เธอไฟสูงเกินศักดิ์ไฟรักจนเกินตัว เพราะต้นสายเพศเพียงเสด็จพี่ ของเราไม่ชอบเจ้า แค่นิดเดียว เจ้าถึงกับไหว้วานทหาร
ไม่จริง
มารอบฆ่าเสด็จพี่เรา
ได้โปรด
ต่อไปนี้ไป จะไม่มีคำว่าผัวเมียณผืนแผ่นดิน สุวรรณภูมิ จะไม่ต้อนรับคนอย่างเธอเกวลิน
พี่
กลับบ้านเมืองของเธอไป อย่าอยู่ให้เป็นเสนียด จันไรที่นี่เถิดไป
เจ้าพี่ เจ้าพี่
ใจเย็นๆก่อนไหมคะ
เจ้าพี่ฟังผมฉันก่อน
ใจเย็นๆก่อนไหมคะองค์หญิง ใจร้าย
เจ้าพี่ผมไม่ใช
ฟังเหตุผลฉันบ้างเลย
่
ฉัน
เมื่อสิ้น สนุก เกิดทุกข์ถนัด ถูกเขา ประหาร ประหาร เราแพ้ ตรงที่ ไม่มีหลักฐาน เพราะเขา ชำนาญ สนาม นี่ผัว เชื่อใจ ลงในจง มันเจ็บ เหมือนคม ขวานจาม
อย่าเสียใจไปเลยไหมคะ ในเมื่อเขาไม่ให้อยู่เมืองเขาเราก็ไม่ต้องอยู่ กลับบ้านเมืองเราเถอะไหมคะ
ศรีเบญจา
เพคะ
เจ้าคิดเหมือนพี่ไหม มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งยังไงก็ไม่รู้
นั่นสิเพคะเจ้าพี่ทุกวันปกติณหน้าท้องพระโรงนอกจากเจ้าพี่หม่อมฉันแล้วก็ยังมีราชธิดาที่ประทับอยู่ใกล้ๆหม่อมฉันแต่วันนี้ ลูกไม่อยู่เหลือเราสองคนตายายรู้สึกคิดถึงลูกยังบอกไม่ถูกนะเพคะ
พี่เหงา และโดยเฉพาะลูกสาว พี่สังหรณ์ใจยังไงชอบกลไม่รู้ การเงียบประครั้งนี้ไม่มาเยี่ยมเยือนกันบ้างเลย
องค์หญิงระวังนะเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
ลูกของเราจะต้องปลอดภัยแล้วก็มีความสุขดีเพคะเชื่อของฉันเถอะนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
ของท่าน
พระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ บัดเวลานี้
เกวลินลูกกูเป็นอะไร
ใครหม่อมจะพูดมันก็ไม่ดีให้องค์หญิงเล่าให้ฟังเถอะเพคะ
เกิดอะไรขึ้นลูก
กลับมาหาพ่อและแม่ทั้งที สวามีเจ้าไม่มา ซ้ำเจ้ายังมีน้ำตา มีความเจ็บช้ำอะไรอย่างนั้นเหรอลูก
บัดเวลานี้ พระเชษฐาของพระเจ้าพี่อมรพิชัย สิ้นพระชนม์แล้วไหมคะ
คุณพระช่วย
สาเหตุที่แท้จริงหม่อมฉันไม่อาจทราบได้ แต่ลูกโดนใส่ร้าย จากคำกล่าว ของจองสุราง พระมเหสีอีกคนหนึ่ง ของพระเจ้าพี่ ซึ่งพระเจ้าพี่ไม่ฟังความของลูกเลย หูเบาเข้าใจผิด ในประเทศลูกกลับวัง โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่า ตอนนี้ลูกตั้งท้องแล้วไหมคะ
เจ้าตั้งท้องด้วยอย่างนั้นเหรอลูก
เสด็จแม่
หม่อมฉันผิดเองที่ดูแลองค์หญิงไม่ค่อยดีเพคะ
การฆาตกรรม
โถลูกแม่
มันทำกันง่ายๆอย่างนั้นเหรอ และทำไมอมรพิชัยไม่รู้วิสัยทัศน์ของเจ้า ว่าเจ้าเป็นสตรีที่งามพร้อมไปด้วยคุณธรรม จรรยาประเพณี ของแผ่นดินเรา จารีแต่ดึกดำบรรพ์ เจ้ามีพร้อม ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ใครจะใส่ร้ายกล่าวหา จะต้องมีสาเหตุ ทำไมเขาถึงกล้าผิดคำกับบิดา มันเป็นชายแท้ๆหรือว่าชายกระเบนกันวะ ถมน้ำลายลงพื้นดินแล้วมันเก็บเอาเข้าไปกลืนกิน มันไม่กระดากอายบ้างหรือยังไง แล้วโดยเฉพาะการ ไม่สืบสาวหาความเป็นจริง ขับสายผู้เป็นสุดที่รักในดวงตาและดวงใจ แค้นพระทัยเสียนัก ซ้ำเจ้ายังมีชนักติดหลัง พ่อใจจะขาด
เสด็จ
ขาดสวามี ยังมีสายพระโลหิตติดพระครรภ์มา แม่เอ๋ย
พระไทยเย็นๆกันก่อนไปคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกไม่อยาก ให้ทั้งสองแผ่นดิน ต้องแตกร้าว โดยความเข้าใจผิด ของพระเจ้าพี่อมรพิชัย ถ้าเห็นใจลูก เห็นใจหลาน อย่าทำศึกสงครามเลยนะเพคะ
ถ้าสกลบวรยังอยู่ เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นเป็นแน่ เพราะสกลบวรเป็นคนที่มีเหตุและผล แต่คนอย่างอมรพิชัยมันไร้เหตุไร้ผล คนอย่างมันต่อไป อย่าได้สมานความสามัคคีกันอีกเลย ไม่เป็นไรดอกลูก พ่อและแม่สร้างลูกมา แล้วถ้าจะปลูกฝังสร้างต่อลูกให้มีอนาคตสื่อไปถึงหลาน มันไม่ใช่ความยากเลย ที่พ่อระบายครั้งนี้แค่ความขมขื่น ที่มันคืนคำมันดำเกินกว่าก้อนดิน มันแข็งแกร่งกว่าหินผา